และสำหรับ Takeshi Special Report จาก PTS Title Update 10 ในวันนี้เราจะมาดู gear set ใหม่อีกชุดหนึ่งที่มีชื่อว่า Eclipse Protocol สำหรับวิดีโอนี้จะถูกแบ่งออกเป็น 2 ส่วน ส่วนแรกนั่นคือคำอธิบายของการทำงานของ gear set ใหม่ และส่วนที่ 2 นั่นคือ Build Concept สำหรับ gear set นี้ ทั้ง 2 อย่างนี้จะเป็นไงเราดูกันใน Takeshi Special Report ครับ และสิ่งแรกที่เราจะมาดูกันนั่นคือในส่วนของ Gear Set Bonus สำหรับ Gear Set Eclipse Protocol ถ้าเราใส่ 2 ชิ้นเราจะได้ Status Effects เพิ่ม 15%ถ้าเราใส่ครบ 3 ชิ้นเราจะได้ Skill Haste เพิ่มขึ้นอีก 15%และ Hazard Protection อีก 30%และถ้าเราใส่ครบ 4 ชิ้นเราจะได้ Talent ที่มีชื่อว่า Indirect Transmission Talent นี้มาบอกเลยว่าถ้าศัตรูตายระหว่างที่มันติดสถานะหรือว่า Status Effects ที่เราทำสถานะหรือ Status Effects ตรงนี้มันก็จะกระจายใส่ศัตรูตัวอื่นในระยะรัศมี 15 เมตรของศัตรูตัวที่ตายไป และมีหนำซ้ำ Status Effects ตรงนี้มันจะโดน refresh ขึ้นมาให้อีก 50%และ Talent ที่ถูกผูกมาในเสื้อมีชื่อว่า Proliferation Talent นี้มาบอกเลยว่ามันจะเพิ่มรัศมีของการที่ศัตรูสามารถติด Status Effects ได้จาก 15 เมตร เป็น 20 เมตร และมีหนำซ้ำ Status Effects ที่ไปโดนศัตรูตัวอื่นนั้น จากที่มันสามารถ refresh ระยะเวลาของมันขึ้นมาได้ 50%มันจะให้เพิ่มขึ้นมาสูงถึง 75%และทางฝั่งของ Talent ที่ถูกผูกไว้ในกระเป๋ามันมีชื่อว่า Symptom Aggravator Talent นี้มันบอกเลยว่า Status Effects ที่เราสามารถทำได้มันจะถูกเพิ่มขึ้นอีก 15%แบบ Amplified และสำหรับ Eclipse Protocol นั้นในส่วนของ Core Attributes มันจะให้มาเป็น Skill Tier หรือว่าค่า Stat เหลือง และในส่วนของช่อง mod ทั้ง 3 ชิ้นนั้นมันให้มาเป็น Utility Mod หรือว่าช่อง mod เหลืองเช่นเดียวกัน ถึงแม้ว่า Eclipse Protocol มันสามารถใช้งานได้ทั้งฝั่งของ Status Effects ที่เป็น Damage และฝั่งของ CC เพราะจุดเด่นของ Eclipse Protocol กับ Talent Indirect Transmission เมื่อใช้กับ Status Effects ที่เป็นฝั่ง Damage แล้วนั้น เราจะสามารถทำ Damage และกระจาย Status Effects ออกไปใส่ศัตรูได้เรื่อยๆ โดยการที่เราทำ Damage เพียงแค่ครั้งเดียว เรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องใหม่ที่เราไม่เคยทำได้ในเกม Division มาก่อน และสำหรับ Concept Build ที่อยากจะนำเสนอในวันนี้สำหรับสาย Status Effects Damage นั้น เนื่องจาก Gear Set Eclipse Protocol นั้นมันเป็นการกระจาย Status Effects เพราะฉะนั้นเราจะดึงเอา Skill Damage เข้ามาช่วยทำให้ศัตรูตัวแรกที่เรายิง Skill ออกไป ตายให้ได้เร็วที่สุดเพื่อจะได้ proc Talent ใน Gear Set Eclipse Protocol ให้เร็วที่สุดเท่าที่เราทำได้ ซึ่งรายละเอียดมันเป็นไงเราไปดูกันเลยครับ เรื่องแรกที่อยากจะพูดถึงนั่นคือในส่วนของ brand set ทั้ง2 brand set ที่เลือกใส่และ Talent ของมัน brand set แรกที่เลือกใส่มามันมีชื่อว่า Golden Gear Brand Set ซึ่ง Talent ที่เลือกใส่มาในเคสนี้ก็เป็น Glass Cannon อีกเช่นเคย เพราะอย่าลืมว่า Glass Cannon เองนั้นในตัว Talent ของมันมันบอกว่า Damage ทุกทางที่เราทำกับศัตรูได้เราจะทำเพิ่มได้ มันไม่ได้จำกัดไว้เฉพาะแค่ Damage จากปืนเราเท่านั้น นั่นหมายความว่าสกิลของเราก็สามารถได้ Damage เพิ่มจาก Glass Cannon Brand Set ที่ 2 ที่เลือกใส่มาคือ Hana U Corporation และ Talent ที่เลือกใส่มามันเป็น Perfect Talent ของ Hana U Corporation ซึ่งมันอยู่ภายใต้ชื่อไอเทมที่มีชื่อว่า Force Multiplier และ Talent นั้นมันมีชื่อว่า Perfect Combined Arms Talent นี้มันบอกเลยว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เรายิงโดนศัตรูนั้นเราจะได้ Skill Damage เพิ่มขึ้นอีก 30%เป็นเวลา 3 วิ และสำหรับ Gear Set Eclipse Protocol นั้นผมเลือกใส่ไว้ 4 ที่นี่คือในส่วนของหน้ากากถุงมือหัวเข่าและซองปืน และค่า stat ที่เราเลือกใส่สำหรับ Eclipse Protocol นั่นคือในส่วนของ Status Effects เราควร recalibrate ใส่เข้าไปใน Attributes ในทุกชิ้น ซึ่งทางฝั่งของ Hana U Corporation และ Golden Gear Brand Set เองนั้น สิ่งที่เราต้องการสำหรับ Attributes นั่นคือในส่วนของ Skill Haste และ Status Effects สิ่งหนึ่งที่อยากจะให้โน้ตไว้สำหรับเสื้อ Golden Gear นั่นก็คือในส่วนของ Core Attributes ที่มันให้มา มันจะให้มาเป็น Defensive Core Attributes หรือว่าค่า stat สีฟ้าเสมอ เพราะฉะนั้นการที่เราหา Golden Gear Brand Set มาได้ Status Effects และ Skill Haste มาเต็ม รวมไปถึง Talent Glass Cannon ด้วย มันอาจจะดูเป็นการยากเกินไป เพราะฉะนั้นทางออกอีกทางที่เราสามารถทำได้นั่นก็คือเราใช้สาย Specialization Technician เพราะในส่วนของสาย Technician เองนั้น มันจะให้ Skill Tier กับเราอยู่แล้วหนึ่งนั่นหมายความว่าทั้งหมดในตัวเราเราต้องการ Skill Tier เพิ่มมาแค่บวก 5 แล้ว Skill ของเราจะอยู่ที่ Skill Tier 6 ทันที และอีกสิ่งหนึ่งที่เป็นสิ่งที่สำคัญนั่นคือในส่วนของปืนที่จะเลือกใช้สำหรับปืนที่เลือกใช้นั้นผมเลือกใช้เป็นปืน Name Item ตัวใหม่ที่มีชื่อว่า Harmony และ Talent ที่มันถูกผูกไว้มันมีชื่อว่า Perfect Instinct ซึ่งเป็น Talent ใหม่เช่นเดียวกัน Talent นี้ไม่บอกเลยว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เรายิงปืนตัวนี้โดนศัตรูเราจะได้ Skill Damage เพิ่มขึ้น 20%เป็นเวลา 5 วินาที แล้วมันก็ยังเขียนต่ออีกว่าถ้าเราใช้สกิลหรือสกิลของเราทำ damage กับศัตรูนั้น เราจะได้ Weapon Damage เพิ่มขึ้นมาอีก 20%เป็นเวลา 5 วินาที และ part สุดท้ายถือว่าเป็น part ที่สำคัญมาก ๆ ที่จะช่วยเพิ่ม damage ให้กับเรา มันเขียนบอกเลยว่าถ้าเรามี buff skill damage และ weapon damage อยู่ตามที่ได้อ่านไป พร้อมกัน skill damage ที่เราได้และ weapon damage ที่เราได้ มันจะได้เพิ่มขึ้นเป็น 2 เท่า และสำหรับทั้ง 2 สกิลที่เลือกใช้มาในครั้งนี้ สกิลแรกนั่นคือในส่วนของ Stinger Hive สาเหตุที่เลือก Stinger Hive มามันเป็นเพราะว่า Stinger Hive เองมันก็มีสถานะที่ถูกผูกไว้กับมันที่มีชื่อว่า Bleed Status Effects และอีกเหตุผลหนึ่งที่เลือก Stinger Hive มา เราเลือกมาเพื่อที่จะช่วย proc Weapon Damage กับ Talent Perfect Instinct เพื่อที่จะทำให้เราสามารถมี buff ทั้ง Skill Damage และ Weapon Damage ได้พร้อมกัน เพราะในส่วนของ Hive Stinger เอง เมื่อเราใช้มันแล้วเราสามารถเก็บมันขึ้นมาได้เลย โดยที่ไม่มี cooldown และอีกสกิลหนึ่งที่เลือกมาซึ่งเป็นสกิลหลักในการที่เราจะฆ่าศัตรูและทำให้ศัตรูติดสถานะ นั่นก็คือ Sticky Bomb Burn สาเหตุที่เลือก Sticky Bomb Burn มาเป็นตัวทำ damage และทำ damage จากสถานะในครั้งนี้มันเป็นเพราะว่า Sticky Bomb นั้นเราสามารถเลือกศัตรูที่เราต้องการ เพื่อที่จะ proc talent ต่างๆ ที่เรามี ซึ่งระยะของ Sticky Bomb นั้นมันก็ขึ้นอยู่กับการเล็งของเรา ซึ่งถ้าเปรียบเทียบกับป้อมปืนไฟแล้วนั้น ป้อมปืนไฟมันจะอยู่กับที่และมีระยะที่จำกัด และอีกส่วนหนึ่งที่เลือก Sticky Bomb Burn มา มันเป็นเพราะว่า Sticky Bomb เองนั้นมันก็มี damage หลังจากที่มันระเบิด ซึ่ง damage ตรงนี้มันก็จะช่วยทำให้เราสามารถฆ่าศัตรูตัวที่เรายิงไปได้เร็ว เพื่อที่จะ proc talent ของ Eclipse Protocol Gear Set ทำให้สถานะมันสามารถไปติดที่ศัตรูตัวอื่นได้เร็วขึ้น และสำหรับ step การ proc talent ต่างๆ เพื่อใช้ทำให้ Sticky Bomb ของเรานั้นสามารถทำ damage ให้ได้สูงที่สุด สิ่งแรกที่เราต้องทำนั่นคือเราจะต้องวาง Stinger Hive ก่อน หลังจากนั้นเราใช้ปืน Harmony ที่มี Talent Perfect Instinct ยิงศัตรูเพียงแค่นัดเดียว แล้วเราก็ยิง Sticky Bomb ออกไปเป็นแบบ Quick Transition อย่างที่ได้เคยทำไว้สำหรับ Takeshi มีคำตอบสำหรับผู้เล่นใหม่ และจังหวะที่เรายิงศัตรูเพียงแค่นัดเดียวนั้น นอกเหนือจากการที่เราจะได้ damage เพิ่มจาก Talent Perfect Instinct แล้วนั้น Perfect Combined Arms มันก็จะติดไปพร้อมกันทันที ซึ่งการทำแบบนี้มันจะสามารถ boost damage ให้กับสกิลของเราได้เยอะมากๆ ในครั้งแรกที่เรายิง ซึ่งผลลัพธ์ที่ได้ออกมานั่นคือศัตรูตัวที่เรายิงไปนั้น มันจะตายเร็วขึ้น แล้ว Talent ของ Gear Set Eclipse Protocol ก็จะเริ่มทำงานเร็วขึ้นตามไปด้วย และการที่เรา build แบบนี้นั้นมันจะทำให้ Sticky Bomb ของเรามี damage ที่ค่อนข้างสูง รวมไปถึง Burn Damage ที่เราสามารถทำศัตรูได้มันก็สูงอีกเช่นเดียวกัน แต่ถ้าว่ามันมีอยู่ 2 สิ่งที่ขาดหายไปนั่นคือในส่วนของรัศมีของการกระจาย Status Effects และระยะเวลาที่มันจะ refresh ให้ เพราะสิ่งหนึ่งที่เราไม่ได้ใส่นั่นคือในส่วนของเสื้อ Gear Set Eclipse Protocol นั่นหมายความว่ารัศมีที่เราสามารถกระจาย Status Effects ได้ ถ้าเราใส่ Glass Cannon นั้น มันจะอยู่ที่ 15 เมตร และระยะเวลาของ Status Effects ที่มันจะกระจายใส่ศัตรูตัวอื่นนั้น มันจะ refresh มาให้เพียงแค่ 50%ไม่ใช่ 75%และเนื่องจากวงรัศมีที่เราสามารถกระจาย Status Effects รวมไปถึงระยะเวลาที่ Status Effects มันจะ refresh ให้เรามันมีจำนวนน้อย ผมเลยได้ทำ Concept Build อันที่ 2 ขึ้นมา ซึ่งมันจะเน้นในส่วนของรัศมีที่จะกระจาย Status Effects รวมไปถึงจำนวนระยะเวลาที่มันสามารถ refresh ได้ โดยการที่ใส่เสื้อ Eclipse Protocol รวมไปถึงหน้ากาก Exotics Vow และสำหรับ build ที่ 2 นี้เราได้ทำการเปลี่ยนของเพียงแค่ 2 ชิ้นเท่านั้น นั่นคือในส่วนของเสื้อเราเลือกใส่เป็น Eclipse Protocol Gear Set เพื่อที่จะเอา Talent ที่ถูกผูกมากับมันและอีกชิ้นหนึ่งที่เราเลือกเปลี่ยนมานั่นคือในส่วนของหน้ากาก Exotics Vow เพื่อที่จะเอา Damage จาก Status Effects ที่เราทำได้เพิ่มมาช่วยทดแทน Damage ที่หายไป ทีนี้เราก็มาสรุปในเรื่องของ Damage ที่แตกต่างกันใน 2 build นี้ build แรกที่ได้นำเสนอไปนั้น เราสามารถทำ Damage จาก Burn Damage ได้อยู่ที่ประมาณ 600,000 และสำหรับ build ที่ 2 ที่ทำไปนั้น damage มันอยู่ที่ประมาณ 450,000 แต่ถ้าว่าหน้ากาก Exotic Vow นั้นมันก็ให้ damage เพิ่มมากับ Status Effects ที่เราทำได้อีกประมาณ 50,000 รวมกันตัวเลขออกมาก็อยู่ที่ประมาณ 500,000 โดยเฉลี่ย แต่ถ้าว่าสิ่งหนึ่งที่ผมสังเกตเห็นสำหรับหน้ากาก Exotic Vow นั่นก็คือในบางกรณีนั้นเมื่อเราทำ Status Effect ใส่ศัตรูได้แล้วนั้นศัตรูบางตัวที่โดน Status Effects นั้นมันไม่ได้โดน Damage จากหน้ากาก Exotic Vow ด้วย เรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญที่เราต้องจับตามอง เพราะถ้ามันออกมาใน Title Update 10 ในเซิร์ฟจริงแล้วยังมีการทำงานแบบนี้อยู่งั้น Damage ทั้งหมดที่เราสามารถทำได้ มันก็จะไม่สม่ำเสมอ ก่อนที่จะจากกันไปในวันนี้ผมอยากจะฝากไว้เรื่องหนึ่งนั่นคือในส่วนของ Eclipse Protocol จริงๆ แล้วตอนแรกผมอยากจะทำ build ออกมาให้ใช้สำหรับ Skill Firefly และ Sticky Bomb แต่ทว่านะตอนนี้ในเซิร์ฟทดลองเท่าที่ผมได้ทดลองดูนั้น การที่ศัตรูติดสถานะมากกว่า 1 สถานะ แล้วมันกระจายออกไปโดนตัวอื่นนั้น ในบางกรณี Damage ที่เราทำได้นั้นมันถูกหักลบกับ Status Effects ค่า stat นี้ที่เรามีทั้งตัวออกไปหมดเลยทำให้ Damage ที่เราสามารถทำได้มันน้อยลง ซึ่งบั๊กตัวนี้ผมต้องบอกเลยว่ามันเป็นเรื่องที่น่าเสียดายมากๆ เพราะว่าจริงๆ แล้ว Eclipse Protocol มันสามารถเป็น CC และ Skill Damage ได้ภายใน Gear Set เดียว ถึงไงก็ตามที่แต่เดี๋ยวเราก็คอยไปดูกันอีกทีตอน Title Update 10 มาว่าเขาจะทำการแก้บั๊กตัวนี้หรือเปล่า เอาละครับก็จบไปเรียบร้อยแล้วสำหรับ Takeshi Special Report จาก Title Update 10 PTS เซิร์ฟทดลองกับผม Takeshi ในวันนี้ ไงขอบคุณมากเลยที่เข้ามารับชมกันในวันนี้เราเจอกันใหม่คราวหน้าลาไปก่อนเพียงเท่านี้กราบสวัสดีครับ